ก็ ก็มันหาได้ มันมีมาตั้งโน้น มันไม่เลยอ่ะ เป็นแรงลมเหรอมันเนี้ย ยังไม่ได้ดันมาละ ก็ไม่ได้ดันแล้วอัดเต็มๆก็เติมเครื่องสูงแล้วก็เครื่องไปตั้งต่อสามต่ออ่ะ โอ้ไปก็คอยเอา ครับคอยเอาสามท่อน
พาเพื่อนๆสมาชิกดูน้ำออกปลายทางกันครับ กับระยะทางดันมา สองร้อย เมตรครับ ออกเต็มท่อครับกับสายส่งขนาด หก นิ้ว รายละเอียดเพิ่มเติมสมาชิกท่านใดสนใจโทรคุยกันครับ เราร้านสมหวังอยู่ตลาดสำงาม อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า สาม ศูนย์ สาม เจ็ด ท่อแรงดันคุณภาพจัดส่งทั่วประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ